สวัสดีครับ วันนี้ไร่นาสวนสวรรค์มาอัปเดตสวนมะพร้าวให้ดูครับ พาไปชมแล้วครับ มะพร้าวปีนี้แล้งมากเลยครับ แล้งไม่เคยเจอเลย แล้งจนต้นไม้ตาย แล้งนานด้วย ฝนมันไม่ตกตั้งแต่เดือนตุลาเพิ่งตกไปรอบเดียว มะพร้าวเหี่ยวแล้ว ขนาดมะพร้าวยังเหี่ยวเลย น้ำเขาไม่พอ แล้วมันแล้งมาก น้ำไม่พอ มะพร้าวติดลูกก็พอโตหน่อยก็ร่วง แล้วก็น่าจะปุ๋ยด้วย หลายอย่างเลย ปัญหาเยอะมาก ทั้งด้วง ทั้งแมง ออกมาติดก็ไม่เยอะ ลูกสองลูก ลูกใหญ่แล้วยังทิ้งลูกเลย น่าจะไม่พอน้ำ ลุงเขาก็ไม่ได้เปิดตลอด ถ้าเราเปิดให้น้ำตลอดก็น่าจะติดเยอะ นี่มะนาวครับ มะนาวติดลูกเยอะอยู่ ลูกขนาดนี้ก็5 บาทหน้าแล้ง พอได้กินอยู่ครับ เมื่อวานเอาขี้วัวมาใส่ มารอบนี้ไม่ได้กินมะพร้าวเลย รอบก่อนก็ตัดไปขายได้ประมาณ100 กว่าลูก ยังไม่แก่ ติดอยู่แต่พอโตหน่อยก็ร่วง น่าจะน้ำไม่พอหรือปุ๋ยไม่พอ ถ้าฝนตกมาเร็วก็น่าจะได้อยู่ เมื่อวานเปิดครึ่งวัน ให้ชุ่มเลย เมื่อวานก็ฉีดยานะ หนอนไอหัวดำมันลงก็เลยฉีดยาไป ทลายแล้ว ทลายล่างๆก็ติดอยู่ ทลายบนมันน่าจะไม่พอปุ๋ยไม่พอน้ำ มันก็เลย เราก็ไม่ได้ดูแลตลอด ให้ลุงเขาเปิดน้ำให้ เมื่อวานเอาเชือก เอาสาย PE รัดไว้ ดูด้วงเจาะเต็ม นี่ออกมาเนี่ยติดเยอะนะ แต่ก็ร่วง เดี๋ยวจะให้ลุงเขาเปิดน้ำให้ตลอดเลย รอฝนมา ถ้าฝนมาแล้วก็ไม่เท่าไหร่แล้วทีนี้ กล้วยเตี้ย ก็มาถึงนี่ฝั่งข้างบ่อ ก็ติดอยู่แต่ไม่ดกมากครับ ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ